ครับผมวันนี้พามาดูนะสปาใต้ท้องนะครับ วันนี้ก็คือคันนี้ ได้ทำสีกับเรานะทำสีกับเราไว้แล้วก็ลูกค้าบอกว่าไหนๆทำสีแล้วเนาะก็สปาใต้ท้องไปเลยละกัน ทีนี้เรามาให้ดูก่อนนะว่า ตอนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะ ให้ดูก่อนโอเค อ่ะเราก้มไปนะ นี่ครับสภาพก่อนทำนะ สภาพก่อนทำมันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สกปรกนะใต้ท้องรถ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรา ไม่ทำเนี่ย รถอายุการใช้งานมันมีนะฮะพอเราไม่ทำเนี่ยบางทีมันเป็นสนิมเป็นอะไรเนาะก็ อาจจะทำให้มันสึกกร่อนอะไรไปตามสภาพแต่ถ้าเราสมมติเราทำเนี่ย อันนี้ก็คือเราพ่นกันสนิมพ่นอะไรให้ก็เดี๋ยวลองดูว่า ตอนทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันเนี้ยเห็นไหมครับคราบเยอะนะ ตรงโช้คตรงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้ ใหม่เอี่ยมแน่นอนนะโอเค โอเคครับหลังจากเราขึ้นหอยแล้วนะครับเราก็จะทำการฉีดน้ำยาเนาะ น้ำยาล้าง โดยที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยเราจะ ฉีดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ฉีดทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งให้มัน ทำงานนะให้น้ำยามันทำงานให้คราบมันออกมาเนาะ นี่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ตรงเนี้ยพวกเนี้ยเราฉีดหมดเลยนะพวกนี้เราฉีดให้หมดเลย นะครับพวกนี้เราฉีดให้หมดเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ฉีดออกมาแล้วมันจะย้อยประมาณไหน ครับผมหลังจากที่ เราได้ฉีดน้ำยาทิ้งไว้สักพักนะตอนนี้ก็คือเราเริ่มล้างนะฮะ ก็คือเราจะใช้ ที่ฉีดน้ำฮะที่มีแรงดันค่อนข้างสูงนะเพื่อ เอาคราบสกปรกเอาอะไรออกให้หมดนะครับนี่ครับ โอเค หลังจากที่ เรา ปล่อยให้แห้งสักพักนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มฉีดพ่นกันสนิมแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ โอเค นี่นะ พอฉีดกันเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ ดูใหม่เลยนะครับ เป็นการป้องกัน อย่างหนึ่ง นี่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจเลยนะครับ เรามี บริการสปาใต้ท้องอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ